วัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่เพนอยู่ที่ร้านโหงวโภชนานะคะ แถวรังสิตค่ะ ซอยตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลย มารอบนึงแล้ว รอบที่แล้วคนเยอะอย่างนี้เหมือนกัน รอบนี้เยอะกว่า รอบที่แล้วคนเยอะไม่กิน รอบนี้เยอะกว่า แต่ว่าวันนี้คงจะกินน่ะ ลูกไปจองคิวแล้ว ดูอร่อยเด็ดเผ็ดดอยกับนัดมา เขามีเมนูแนะนำหลายอย่างเลย ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเขาบอกว่าเด็ด แล้วก็ยำปลาสลิด ปลาหมึก ผัดอะไรอะ ผัดผงกะหรี่ กระเพาะปลาผัดแห้ง ที่ว่าจะสั่งนะ แล้วฉันจะสั่งซุปเปอร์ตีนไก่อยากกิน ไม่รู้ลูกได้คิวเท่าไหร่ เดี๋ยวไปถามลูก ได้คิวเท่าไหร่
รอคิวประมาณยี่สิบนาที อาหารประมาณหนึ่งชั่วโมง
ลูกค้ามาใหม่นะจ๊ะวันนี้อาหารจะรอประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่รวมรอโต๊ะนั่งนะคะโต๊ะนั่งจะรอประมาณ
รอคิวยี่สิบนาที รอคิวยี่สิบนาทีแต่
ยี่สิบนาทีถึงจะได้นั่งนะคะ
รออาหารชั่วโมงหนึ่ง
ถ้าท่านใดที่จดออเดอร์อยู่นะคะจดออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยส่งให้ตอนเรียกบัตรคิวนะคะ
คงมาตามรีวิวนี่แหละเยอะคนก็เลยเยอะขนาดนี้
สำหรับข้าวต้มข้าวสวยนะคะลูกค้าค่อยสั่งตอนอาหารมานะคะเดี๋ยวข้าวเย็นนะคะลูกค้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มาตามรีวิว แล้วก็นักศึกษามรังสิต มกรุงเทพ มธรรมศาสตร์นะคะ เขาบอก เอากระเพาะปลา ไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็อะไรนะ แม่เอาซุปเปอร์ตีนไก่แม่อยากกิน ยำปลาสลิด ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ เอาเด็ดๆทั้งนั้นเลย
พอแล้วมั้งเอาอีกอย่างนึงต้มน้ำเบอร์
แม่เอาซุปเปอร์ขาไก่อะแม่อยากกิน ต้มยำน้ำข้นก็ได้
อยากกินต้มหมูสับบ๊วยอ่ะ
เออ ก็ได้ ให้ดูฝั่งตรงข้ามร้าน คนเยอะใช่ไหม เขาก็เลยมาขายปลาหมึกปิ้ง แล้วก็ขนมเบื้อง ตรงนี้ ตรงนี้มีขนมเค้ง ขนมเทียน ขนมสอดไส้
เอศูนย์สองแปดมีไหมคะ
ระหว่างรอโต๊ะให้ดูร้านขายขนมนะ นี่ระหว่างรอเรียกคิว กับรออาหารชั่วโมงหนึ่งพามาชมร้านขนม อยู่หน้าร้านโหงวโภชนา ทำเองหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับครับเป็นอาชีพโดยตรงทำมา
เก่งจังเลยเนี่ยมีหลายอย่างเลยขนมเทียนขนมเข่ง
จะ เป็นครอบครัว เป็นครอบครัวขนมทานมาเอ่อทำมาถึงหกสิบสามปีนะครับก็
โอ้
พศสองพันห้าร้อยสามทำได้มา
ทำมาหกสิบสามปีเลย
ใช่
แล้วนี่พระเครื่องนี่
ครับผม
ไม่กลัวหายเหรอคะ
อ๋อไม่เคยหายครับจอดอยู่หน้าบ้านทุกวัน
โอ
ไม่มีการหายนะครับ
้
<laughs>
ดูพระเครื่องห้อยเต็มเลยค่ะ
จ้าจ้าลง TikTok ได้สนุกสนุกนะพุทธังสารนังคชามิ
ข้าวต้มมัดขายยังไงอะคะ
ชิ้นละสิบบาททุกอย่าง
นี่ข้าวต้มไม่มัดนะเนี่ย
ไม่มัดแล้วอย่างว่าเจ็บมือ
ชิ้นละสิบบาทเลยเหรอ
<laughs> จ้ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรถูกนะ แล้วขนมเทียนนะคะ
จ้า ทุกทุกอย่างสิบบาท
ขนมเข่งมีไส้ไหมคะเนี่ย
เอ่อมีจ้า
ขนมเข่งก็มีไส้เหรอคะ
มีจ้าเป็นไส้ถั่วเหลือง
อ๋อโอเค เอา เอาขนมไส้มันเหมือนกันไหมขนมเข่งกับขนมเทียนเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
เอาขนมเข่งสองอันแล้วก็เอาข้าวต้มมัดสองอัน มัดมาสองห่อกับขนมเข่ง เดี๋ยวลองชิมดูในครัว แอบถ่ายในครัวดูดิ วุ่นเลย น่าทานมาก เชิญเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่เขามีชั้น มีกี่ชั้นนะคะน้อง สี่ชั้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีที่นั่ง แต่ว่ารออาหารชั่วโมงหนึ่ง นั่นที่มันถึงนานเพราะว่า แต่ละชั้นมันเยอะ แล้วเราจะไปชั้นไหนวะเนี่ย ไม่เห็นรู้ที่เพนขึ้นมาถึงชั้นสี่เลยนะคะเนี่ย ดูคนนี่อย่างเยอะ นั่นสิรออาหารอยู่ชั่วโมง เขามีลิฟต์ส่งอาหารด้วยนะ เพนให้ดูทุกฟลอร์พื้นเขาปูกระเบื้องแบบนี้หมดเลยนะ ลายหินอ่อน แล้วก็ปูขึ้นมาจนถึงเพดานเลย เสาก็เป็นกระเบื้องแบบนี้ สวยมากสะอาดมากมีลิฟต์ส่งอาหารด้วยนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใครมาก็ต้องสั่ง ชิมชิมชิม เขาบอกว่าไก่เขาทอดก่อน แล้วเอามาผัด
แต่หนูว่าลุงกิ่งน่าจะอร่อยกว่า
หอมมาก
ทุลีลอง แม่ไม่เคยกินลุงกิ่งไง
อร่อยมาก
อ่ะ
เอามาคลุกกับน้ำซอสที่เห็นนี่คือไก่หมดเลยนะคะเนี่ย มันเหมือนไก่ชุบแป้ง อร่อยมาก อร่อยจริงๆเหมือนไอ้ไอ้นัทบอกเลย เป็นไงล่ะลุงกิ่ง ลุงกิ่งกับร้านนี้เป็นไง
กรอบดี
อร่อยเนาะ มันหอมมากเลยอ่ะ
เหมือนลุงกิ่งก็แหละแต่ลุงกิ่งซอสไม่ได้เยอะขนาดนี้
รอชั่วโมงเป๊ะเลยตกลง
เป๊ะเลย
ดูเหมือนว่ามันมันนะ แต่มันไม่มันเลย พวกผัดอ่ะ เขาคิดจานละแปดสิบบาท แล้วก็ถ้าเพิ่มเนื้อสัตว์ก็คือจานละร้อย เพิ่มอีกยี่สิบบาท เป็นจานละร้อย จานเบ้อเร่อเลยเนี่ย จานละร้อย ถูกมาก นี่ยำปลาสลิด พี่เพนชอบยำปลาสลิดชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ย ทอดกรอบๆร้อนๆ เอามายำ อืม อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างจริงๆ
วันนี้ที่มันอร่อยสมการรอคอย
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าไม่กรอบมากนะ มัน มันแอบเหนียวเหนียว แต่ว่าใช้น้ำมะนาวสด
อ่ะกิน
อันนี้ผัดผงกะหรี่ ปลาหมึก คนครับ ชิมนี้
อืมอร่อย
อร่อยปะ
แต่ปลาชิ้นใหญ่อร่อย ปลาสลิดอ่ะ
อืม
เหมือนเดิมไหม
อืม
อะไรนะ
เหมือนเดิมที่เคยกินไหม
โห ใครจำได้สิบกว่าปีแล้วนะนานเกิน
อ๋อ ลิเคยมากินร้านนี้แล้ว
เคย สมัย เรียนจบอะ ยี่สิบสามวะนานมากแล้ว
เพราะปลาผัดแห้ง
หกอย่างมั้ง
มีใครชิม
ไม่มีใครชิมให้แม่หน่อยเหรอ
อะไรนะคะ อะไรนะ
กินให้แม่ถ่ายหน่อย
เหลือสองอย่าง
ลองกินแบบไม่ใส่
เหลือผัดกุ้ยช่ายกับน้ำ
ยิกโชว์
ขอถังขยะหนึ่ง
อร่อยอ่ะ ผัดกุ้ยช่ายขาวหมูกรอบ สรุปจานละร้อยทุกอย่างเลยเนี่ย ที่เราสั่งมา อ๋อมี มีอะไรนะหมูสับต้มบ๊วยยังไม่มา แปดสิบบาท หมูอร่อยอ่ะ <laughs> อร่อยทุกอย่าง แล้วรสเขาไม่ได้แบบจัดจ้านอ่ะ รสมันกลมกล่อมอ่ะ อร่อยมาก อันนี้พี่เพนลองชิมแล้วไม่ชอบที่สุด มันไม่รู้เลยกินบ๊วยมันติดเลยอ่ะลูกลองกินดู สามคนหกอย่างเนี่ย กินกันเกลี้ยงเลย ปริมาณเยอะกว่าหงเสงสองเท่านะเนี่ย แต่ละจาน แล้วก็ราคาถูกมาก จานละร้อย จานละแปดสิบ อิ่มท้องแตก เกลี้ยงทุกจาน สามคนหกอย่าง